มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่ 62 ปัดกล่าวคำนั้นออกไปแล้วก็นิ่งอยู่ด้วยความตกใจ ปรอทแห่งโทสะและคำหึงหวงของเขาพุ่งวูบขึ้นแล้วลดลงราวกับถูกนำไปแช่ในน้ำแข็ง นางวันทองสองใจเขาคิดซ้ำอยู่ในใจและหลับตาด้วยความแสยงแทนผู้ฟัง แน่ทีเดียวผู้ถูกประณามด้วยคำนี้ย่อมจะปวดร้าวแล่นไปทั่วสารพางกายเขาไม่ปรารถนาจะให้ความเข้าใจของตนเองเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาแต่เขาก็ได้กล่าววาจาอันคมยิ่งกว่ามีดกรีดตัดหล่อนออกไปแล้วโดยสิ้นเชิงเสียงสะอึกสะอื้นภายในห้องเงียบไปปัดยิ่งทวีความร้อนใจรจนาไฉนเขาเรียกเธอด้วยเสียงร้อนรนยุ่งยากใจเปิดประตูออกมาพูดให้รู้เรื่อง ไม่จำเป็นจะต้องพูดอีกแล้วคุณเข้าใจฉันยังไงก็ตามแต่คุณจะคิดเถอะคุณปัด รจนาไฉนตอบออกมาด้วยน้ำเสียงอันเด็ดเดี่ยวระคนเจ็บปวดรวดร้าวขออย่าให้ฉันต้องกลับไปอยู่กับคุณหรือเห็นหน้าคุณเท่านั้นเป็นพอกลับไปเสียนะที่นี่ไม่ใช่บ้านคุณอย่าลืม ไม่ใช่บ้านฉันถูกแล้วปัดเน้นเสียงกล้าวอารมณ์โกรธกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คิดหรือว่าในพูนทวีจะช่วยคุ้มครองไว้ได้อย่าลืมนะว่าตัวเธอเป็นสิทธิ์ของฉันทั้งโดยนิตินัยและพฤตินัย ฉันขอถอนสิทธินั้นโดยสิ้นเชิงหญิงสาวร้องออกมาทันควันได้ยินไหมฉันไม่สมัครใจฉันไม่ต้องการฉันเกลียดคุณเกลียดเหลือเกิน เกลียดที่พูดถูกใจดำเข้าละมังเขาถามเสียงเยาะเย้ยรจนาไฉนระดมกำลังดึงประตูให้แน่นเข้าอีกปัดขมวดคิ้วมองดูมือของตนซึ่งติดอยู่ในประตูข้อมือเริ่มเป็นรอยแดงแผ่วงกว้างออกมานี่เจ็บนะหญิงสาวยิ่งดึงแน่นขึ้นอีกตายเสียก็ดีเธอจะได้แต่งงานใหม่ได้สะดวกงั้นสิปัดย้อน บอกให้คู่รักของเธอที่อยู่ในห้องออกมาพบฉันดีกว่ารจนาไฉนเราตกลงกันได้อย่างลูกผู้ชายฉันใจกว้างพอแต่อย่าดูถูกกันอย่างนี้ ไม่มีคำตอบจากรจนาไฉน คิดหรือว่าบานประตูแค่นี้จะฆ่าฉันได้หรือจะคุ้มครองเธอและคู่รักไว้ได้ถ้าฉันออกกำลังสักนิดหนึ่งนิดเดียวเท่านั้นฉันก็เอาตัวเธอออกมาได้แต่ฉันไม่อยากทำเธอกล้าหนีออกมาจากบ้านฉันในเวลาวิกาลได้แล้วทำไมเพิ่งจะมานึกกลัวเอาเดี๋ยวนี้ควรจะกล้าให้ตลอดไปสิ อุตส่าห์ฟันฝ่าอุปสรรคเสี่ยงต่อการเสื่อมเสียชื่อเสียงมาแล้วตั้งค่อนฉันก็อยากจะเห็นใจแต่ขอดูหน้าเธอทั้งสองคนพร้อมๆกันสักครั้งเท่านั้นออกมาสิ ถ้าหากว่าเธอทั้งสองที่คุณพูดถึงนั้นหมายถึงผมด้วยแล้วก็เชิญหันมาทางนี้ดีกว่า เป็นเสียงประกาศที่ดังขึ้นมาทางเบื้องหลังไกลไปถึงกลางชานเรือนเสียงนั้นเรียบห้าวและเด็ดขาดพอที่จะทำให้ปัดตัวชาไปทั้งร่าง พูนทวี ปัดค่อยๆหันมาทางเขาความอายที่คาดผิดทำให้เขาผ่านโกรธมากขึ้นและแกล้งเหยาะว่า เก่งมาก เก่งอะไรพูนทวีเลิกคิ้วอย่างสงสัยเก่งที่สามารถออกจากห้องมาเรียกผมข้างหลังได้นะสิ คุณเข้าใจผิดคิดว่าผมกลัวคุณจนต้องปีนหน้าต่างหลบออกมาขึ้นบันไดละมังขอบอกว่าผมไม่ได้ขี้ขลาดตาขาวถึงเพียงนั้นหรอกคุณถ้าผมอยู่ในห้องแล้วก็ผมก้าวออกมาพบคุณโดยไม่ต้องท้านานแล้วล่ะแต่นี่ผมไม่ได้อยู่ในนั้นผมออกไปธุระให้ผู้ชายตาฟางคนหนึ่งตั้งแต่เมื่อคืนเพิ่งจะกลับเข้ามาเดี๋ยวนี้เองปัดหัวเราะเย้ยหยันไม่จำเป็นต้องแก้ตัวอย่างนั้นก็ได้นี่คุณถึงคุณจะนอนอยู่ในบ้านนี้ห้องนี้ก็บอกผมมาตามตรงได้ผมไม่ถือผมรู้ดีว่าคุณนอนอยู่เฉยๆลาภก็ลอยมาถึงมือคุณเอง คุณปัด พูนทวีเรียกเสียงหนักผมเป็นคนอื่นผมยังไม่เคยดูหมิ่นเหยียดหยามคุณรจนาไฉนถึงเพียงนี้เลยนะแต่คุณเองเป็นสามีของเธอคุณดูถูกภรรยาก็เท่ากับดูถูกตัวเองอย่าลืม อ๋อความเป็นสามีภรรยาของเราสิ้นสุดลงตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมเห็นเขาคลุกอยู่ในครัวบ้านคุณนี่แล้วล่ะเข้าใจดีทีเดียวว่าเขาต้องการสมัครมาทำอาหารให้คุณกินมากกว่าที่จะอยู่บ้านผม พูดเป็นบ้าพูนทวีคำรามขบกรามแน่นพยายามเตือนตัวเองมิให้ลุกแก่โทสะ และก้าวเข้าไปก้าวก่ายเรื่องในครัวเรือนของผู้อื่นเขาได้ประกอบกรรมดีมาแล้วตลอดเวลาด้วยการข่มใจเอาชนะอำนาจความเห็นแก่ตัวระหว่างนี้เขาคงรอผลด้วยมือที่สะอาดสะอ้านจนถึงนาทีสุดท้ายเพื่อว่าจะมีโอกาสมองสบตากับทุกคนได้ด้วยความภาคภูมิใจดีแล้วที่คุณเข้าใจอย่างนั้นเชิญกลับไปได้เป็นเสียงอันสั่นสะท้านดังมาจากภายในห้อง คุณรจนาไฉนพูนทวีอุทานพูดอะไรอย่างนั้น พูดตามใจคิดของเขาน่ะสิปัดตอบแทนหน้าดำคร่ำเครียดเมื่อผู้หญิงสารภาพแล้วว่าเขายอมเป็นเมียคุณด้วยความสมัครใจผมก็สปอร์ตพอที่จะไม่เอาโทษทีนี้คุณล่ะพูนทวี คุณจะเอาอะไรจากผมพูนทวีถามห้วนๆหน้าตาแดงก่ำต้องการคำสารภาพของคุณนะสิอยากฟังว่าจะตรงกับคำสารภาพของคุณผู้หญิงหรือไม่บ้าที่สุดในโลกผมไม่เคยเห็นมนุษย์ไหนบ้าอย่างคุณเลยคุณปัด บ้าพอที่จะยกเมียให้ชายชู้ได้ง่ายๆใช่ไหม เปรี้ยงพูนทวีหมดความยับยั้งชั่งใจกำหมัดของเขาเหวี่ยงออกไปกระทบปลายคางของปัดอย่างไม่ทันรู้ตัวทั้งผู้ต่อยและผู้ถูกต่อยปัดเซไปกระแทกฝาโครมใหญ่มือหลุดออกจากบานประตู จะเนื่องด้วยแรงกระเทือนด้วยทางฝ่ายรจนาไฉนคลายแรงลงก็ไม่ปรากฏพอได้สติเขาก็สั่นหน้า 2-3 ครั้งเป็นการขับไล่ความมึนงงยกมือลูบคางตัวเองพลางจ้องหน้าดูพูนทวีด้วยสายตาอันเคียดแค้น คุณต่อยผม ถูกแล้วพูนทวีพยักหน้ารับผมต่อยคุณเพื่อเตือนให้รู้สึกตัวว่าคุณเป็นใครคุณรจนาไฉนเป็นใครและผมเป็นใครบางทีคุณอาจจะหึงจนลืมไปก็ได้ คุณนั่นแหละเป็นฝ่ายลืมตัวลืมว่าคุณอยู่ในฐานะไหนผมสิรู้ดีว่าผมเป็นเจ้าของทรัพย์ที่คุณขโมยมาเพียงแต่ว่าเป็นทรัพย์ที่มีชีวิตนี่เองถ้าคุณยืนยันว่าคุณเป็นตัวของตัวเองอย่างแน่นอนแล้วก็ต่อยผมบ้างสิเพื่อยืนยันว่าคุณเป็นลูกผู้ชายที่ชอบใช้มือต่อสู้มากกว่าจะใช้ปากถักถางผู้หญิงให้เจ็บใจเล่นอย่าปกปิดปมด้อยของตัวเองที่ไม่สามารถทำให้ผู้หญิงเชื่อได้มาพานด่าว่าเขาเสียหายหายคุณว่าผมเป็นชายชู้นั่นผมทนไม่ได้ต้องต่อยคุณเพื่อเกียรติยศของผมขอให้รู้ไว้ พูนทวีกวักมือมาสิเข้ามาสิปัดลืมตัวไปชั่วขณะ ด้วยถ้อยคำของพูนทวีที่เยาะเย้ยว่าอย่าปกปิดปมด้อยที่ไม่สามารถทำให้ผู้หญิงเชื่อได้ด้วยการผ่านด่าว่าเขาเสียหายหายกระแทกใจเขาอย่างจังมันแสดงชัดเจนเหลือเกินว่ารจนาไฉนต้องเอาเรื่องอุรารัตท้องกับเขามาเล่าให้พูนทวีฟังแน่ละหล่อนจะต้องปรักปรำเขาว่าทำผิดแล้วไม่ยอมรับปัดน้อยใจจนยับยั้งไว้ไม่อยู่เขาโผนเข้าใส่ชายที่คิดว่าจะเป็นคู่แข่งในบัดดลยกพื้นหน้าห้องนอนก็กลายเป็นสนามมวยไปชั่วคราวมวยที่ผู้ชกไม่ใช่นักมวยไม่ว่าจะเป็นอาชีพหรือสมัครเล่นไม่ต้องมีกติกาสุดแท้แต่ว่าจะมีเรี่ยวแรงประเคนกำปั้นลงไปบนส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายคู่ต่อสู้เป็นสะใจความโกลาหลเกิดขึ้นบนเรือนไทยอันเคยสงบเยือกเย็นอยู่เป็นนิดนกเขาในกรงบินผวาไปมาไม่หยุดทุกครั้งที่เกิดเสียงดังโครมคนในบ้านไม่ต่ำกว่า 6-7 คนวิ่งมาดูอย่างเงียบกริบ ไม่กล้าห้ามและไม่กล้าช่วยฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเพราะนายของเขาไม่ได้สั่งประมาณ20นาทีที่ผ่านไปแล้วนั่นแหละการต่อสู้จึงหยุดโดยปริยายทั้งสองฝ่ายหน้าตาแดงก่ำเหงื่อโสมผมยุ่งเสื้อผ้ายับเยินมีรอยฉีกขาดเป็นบางแห่งหายใจหอบแรงๆคุมเชิงกันอยู่ห่างๆด้วยการยืนทรงตัวอย่างลำบากแม่ครัวคนแรกได้สติแกเข้าไปนั่งพับเพียบยกมือไหว้คุณทั้งสองพลางวิงวอนว่า คุณเจ้าขาเลิกเถอะค่ะจะทะเลาะวิวาทกันไปทำไมเจ้าคะคุณเป็นเพื่อนกันจะโกรธแค้นอะไรกันนักหนาพูดกันดีๆเถอะเจ้าค่ะต่อยกันเหมือนเด็กๆอย่างนี้อายเพื่อนบ้านเขานะคะ คำเตือนซื่อๆของแม่ครัวเรียกสติของชายหนุ่มทั้งสองให้กลับคืนมาพูนทวีเหลียวมองคนของเขาทีละคนแล้วสะบัดหน้ากลับทำให้ทุกคนหวาดเกรงค่อยๆหลบเลี่ยงไปจากที่นั่นเหลือไว้แต่แม่ครัวผู้เดียวส่วนปัดชำเลืองไปในห้องผู้หญิงในห้องนั้นจะต้องเป็นคนอายมากกว่าใครๆน่าประหลาดที่หล่อนไม่โผล่หน้าออกมาดูการต่อสู้อันน่าตื่นเต้นนี้เสียเลยช่างทำไม่รู้ไม่ชี้ได้อย่างแนบเนียนอย่างยิ่ง ขอบใจที่ช่วยเตือนพูนทวีกล่าวกับคนของเขาไปทำกับข้าวต่อเถอะ คำสั่งของพ่อเลี้ยงเป็นสิ่งที่คนในบ้านของเขารับไปปฏิบัติอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นแม่ครัวก็เคร่งครัดต่อระเบียบข้อนี้เหมือนกันในไม่ช้าที่นั้นก็เหลือแค่คู่อริพูนทวียกมือขึ้นเสยผมถอนใจเบาๆขณะมองสบตาปัด ในที่สุดเราก็ทำตัวเป็นไร้สติไปจนได้หน้าขายหน้าคนที่ต่ำกว่าเราหลายๆคนคงเป็นอาหารปากของพวกเขาไปอีกหลายวันทีเดียว ช่วยไม่ได้ปัดยักไหล่ใครๆก็รู้ว่าภรรยาคุณมาอยู่ที่บ้านผมเมื่อคุณมาตามเราก็เกิดหึงหวงกันขึ้นจนถึงกับต้องใช้กำลังต่อสู้กันเขาคงพูดกันอย่างนี้เป็นเรื่องสนุกโดยที่เราไม่สามารถจะห้ามปรามแก้ไขหรือตามไปชี้แจงความจริงใดๆได้ทั้งสิ้น คุณคงอยากจะบอกผมละสิขอให้เป็นเรื่องเลยตามเลยปัดเยาะพูนทวีมองดูเขาด้วยสายตาตำหนิ ผมจะไม่พูดเช่นนั้นเป็นอันขาดแม้ใจจริงของผมอยากให้มันเลยตามเลยเพียงใดก็ตามคุณอย่ามายั่วให้ผมเกิดบ้าขึ้นมาอีกเลยคุณปัดความเจ็บตัวเจ็บใจมันเตือนสติผมได้เต็มที่ดีแท้ๆ ปัดหัวเราะเสียงและแววตาของเขายังมีแววเอาเรื่องอย่างไม่เสื่อมคลายไม่น่าเลยที่คุณจะใจเสาะเจ็บเพียงแค่นี้เห็นว่าคุ้มกับราคาผู้หญิงแล้วหรือไหนว่ารักแล้วคุณล่ะไม่ได้รักคุณรจนาไฉนดอกหรือพูนทวียิ้มอย่างใจเย็นแกมสมเพศคุณรักคุณหลงคุณรจนาไฉนทีเดียวแหละจะบอกให้ที่คุณตามมาอาละวาดเหมือนช้างตกมันอย่างนี้ก็เพราะคุณหวงคุณหึงคุณกลัวว่าคุณเพื่อนจะปลีกตัวไปจากคุณจริงไหม แต่ผมก็ไม่ได้ต้องการหล่อนอีกแล้วผมยกให้คุณพูนทวีหรี่ตาลงเล็กน้อยย้ำว่าจำคำพูดของคุณไว้สักวันหนึ่งคุณอาจจะต้องเสียใจแทบเป็นบ้าเลยที่รีบร้อนลั่นวาจาออกมาอย่างนี้คำพูดทุกคำเรียกคืนกลับมาไม่ได้และถึงแม้จะขอโทษหรือแก้ตัวด้วยวิธีใดบางครั้งก็อาจจะไถ่โทษไม่ได้ ไม่มีวันเสียละ มีสิต้องมีวันหนึ่งที่คุณจะนั่งกุมขมับครวญครางว่าพุทโธกูเอ๋ยไม่ควรเลย คุณนั่นแหละจะต้องทำอย่างนั้นเมื่อถึงเวลากรรมมาถึงคุณเตือนให้ระลึกถึงความทุกข์ทรมานของผู้ชายที่ถูกเมียหนีไปกับชู้และไม่น่าหลงกลผู้หญิงเป็นครั้งที่สอง พูนทวีตาลุกวาวอดีตอันปวดร้าวของเขาเป็นสิ่งที่เขาต้องการลืมให้สิ้นซากชายหนุ่มเกือบจะกระโดดเข้าประหมัดกับปัดอีกครั้งหนึ่งแต่ยั้งไว้ทันเมื่อนึกถึงรจนาไฉนถึงอย่างไรเธอก็รักปัดปัดต้องเจ็บตัวมากนักหน้าที่เธอจะเจ็บด้วย วันนี้คุณทำผิดไว้หลายกระทงซ้อนๆปัดดูหมิ่นเกียรติของผมโดยกล่าวหาว่าเป็นชายชู้หนึ่งละ เหยียบย่ำหัวใจและคุณธรรมลูกผู้หญิงอย่างคุณเพื่อนเป็นคนที่สองคุณเพื่อนจะเอาโทษกับคุณยังไงผมไม่รับรู้แต่สำหรับผมถ้าคุณไม่ก้มลงกราบผมจะไม่ยอมให้อภัย เขาผายมือไปทางประตูเชิญกลับไปได้ แน่ละผมต้องกลับไปแน่ไม่ต้องไล่ผมมาที่นี่ก็เพียงเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงบางประการเท่านั้นเดี๋ยวนี้ก็รู้แน่ชัดแล้วว่าอะไรเป็นอะไรขออวยพรให้คุณมีความสุขสมกับที่กล้าทำเสี่ยงกฎหมาย ปัดหัวเราะเสียงดุ เอาเถอะผมก็ชายชาตรีคนหนึ่งไม่ต้องการฝืนใจใครและผมจะส่งหนังสือหย่ามาให้ คุณเข้าใจผิดไปมากปัดผมขอย้ำอีกครั้งคุณจะย้ำยังไงก็ย้ำได้ถ้าผมเป็นคุณผมก็ย้ำอย่างนี้เหมือนกันถ้าผมส่งหนังสือหย่ามาให้เขาเซ็นแล้วคุณช่วยส่งกลับไปให้ผมฉบับหนึ่งด้วย ถ้าคุณส่งมาจริงผมก็จะจัดการให้พูนทวีรับคำอย่างเดือดดาลนายปัทมกุลลงจากบ้านหลังนั้นพร้อมกับสาบานในใจว่าเขาจะไม่ยอมเหยียบย่างขึ้นมาอีกเลยเมื่อมาถึงรถเขาก็นำมันเคลื่อนออกจากบ้านด้วยอารมณ์อันขุ่นเครียดพูนทวีถอนใจยาวเมื่อเสียงยานพาหนะของปัดจางหายไปในกลุ่มฝุ่นเขาก้มลงมองดูรอยของการต่อสู้ที่ยังคงทิ้งไว้ให้ปรากฏอยู่ตามเสื้อผ้าและท่อนแขนรู้สึกขัดยอกร่างกายเล็กน้อยพึมพำว่า เรานี่ก็พลอยบ้าไปกับเขาเหมือนกัน ชายหนุ่มมองเข้าไปในห้องพลางเรียกเสียงอ่อนโยนว่าคุณรจนาไฉนครับเชิญออกมาข้างนอกนี่เถอะเสือร้ายของคุณกลับไปแล้วล่ะครับ เงียบคุณเพื่อนฮะ เงียบไม่มีสรรพสำเนียงใดๆลอดออกมาอีกชั่วครู่พูนทวีชักเอะใจเขาก้าวยาวๆเข้าไปผลักประตูตั้งใจจะให้เปิดอย่างกว้างที่สุดแต่ไม่เป็นไปตามปรารถนาคล้ายกับติดสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เขาก้มลงมองใต้ประตูเข้าไปเห็นร่างกายท่อนล่างของเธอนอนอยู่ในท่าตะแคงก็ใจหายเอื้อมมือดันร่างของเธอให้เลื่อนห่างออกไปได้เล็กน้อยทำให้เปิดประตูได้กว้างออกไปอีกหน่อยเขาพยายามตะแคงตัวผ่านเข้าไปในห้องนั้นจิตใจห่อเหี่ยวลงด้วยสลดสมเพชสตรีที่เขารักนอนฟุบอยู่กับพื้นห้องข้างประตูนั้นเองลมหายใจระรวยแสดงว่ายังมีชีวิตอยู่แต่ทว่าใบหน้าซีดเผือดเต็มไปด้วยหยาดน้ำตาแน่นอนเหลือเกินที่จิตใจของเธอจะต้องถูกวาจาของสามีทิ่มแทงทำร้ายจนเจ็บปวดยับเยินพูนทวีรีบอุ้มร่างอันเย็นชืดของหญิงสาวขึ้นไปวางบนเตียงนอนคลี่ผ้าออกคลุมแล้วกลับมาตะโกนสั่งแม่ครัวให้ต้มน้ำด่วนส่วนตัวเองเดินข้ามชานเรือนไปยังเรือนอีกหลังหนึ่งเปิดประตูเทบรันดีใส่แก้วพอประมาณแล้วนำมากรอกใส่ปากหญิงสาวเมื่อได้รับความอบอุ่นทุกๆทางจากการพยาบาลปรนนิบัติของชายผู้มีน้ำใจอารีรจนาไฉนก็กลับคืนเป็นตัวเองอีกครั้งในนาทีแรกที่รู้สึกตัวเธอครวญครางออกมาเบาๆว่า เกลียดฉันเกลียดคุณ รจนาไฉนคุณเพื่อนครับพูนทวีก้มลงจับมือเธอมาบีบไว้อย่างแสนสงสาร นี่ผมพูนทวีนะคุณจำได้ไหม หญิงสาวลืมตาพอเห็นหน้าเขาถนัดก็ร้องไห้ ไล่เข้าไปได้โปรดเถอะค่ะไล่เข้าไปให้พ้นดิฉันเกลียดเขา เขาไปแล้วเขากลับไปแล้วครับ รจนาไฉนนิ่งอึ้งมองหน้าพูนทวีแล้วพลิกตัวตะแคงสะอึกสะอื้นต่อไป รจนาไฉนจะร้องไห้ทำไมอีกล่ะครับที่นี่บ้านของผมคุณจะมีความสุขทุกอย่างเท่ากับบ้านของคุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมารังควานคุณได้อีก ดูเหมือนเขาจะทำร้ายคุณ ผมต่างหากเป็นฝ่ายต่อยเขาก่อนเพราะเขาพูดจายั่วโทสะผมเหลือเกินทั้งหยาบคายดูถูกสารพัดผมจำเป็นต้องสั่งสอนให้เขารู้เสียบ้างว่าคนอื่นก็มีเกียรติเหมือนกันไม่ใช่จะวิเศษอยู่แต่เขาคนเดียว แต่คุณก็ต้องเจ็บตัวบ้างเหมือนกันนิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาของการต่อสู้ครับลูกผู้ชายไม่ถือเราขอกันกินมากกว่านี้คุณอย่าเก็บมาคิดให้เสียสมองเลยครับ เขาดึงมือเธอเบาๆ ลุกขึ้นล้างหน้าแต่งตัวเสียใหม่เถอะรับประทานอาหารเช้ากันและต่อจากนั้นผมจะพาคุณไปเที่ยวไปไหมครับ รจนาไฉนสั่นหน้าช้าๆดิฉันนำความยุ่งยากมาสู่คุณดิฉันเสียใจเหลือเกินเขาหยาบคายและกล่าวหาคุณรุนแรงมากเขาว่าดิฉันเป็นนางวันทองเธอสะอื้นด้วยความโทมนัสเจ็บใจเหลือจะทนทานคุณต้องเดือดร้อนเพราะดิฉันมาก เขาเป็นบ้าไปชั่วขณะหนึ่งบ้าด้วยความหึงหวงเขาเริ่มจะรู้คุณค่าของคุณขึ้นมาแล้วผมดีใจผมไม่ถือ สายเสียแล้วค่ะมารู้ราคาค่างวดเอาป่านนี้จะมีประโยชน์อะไรคะ ภาระหน้าที่ของเขายังรอคอยเขาอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่ง รจนาไฉนตาวาวเน้นเสียงหนักแน่นการรู้ราคาค่างวดของดิฉันเขาก็ช่างแสดงออกมาอย่างต่ำช้าหยาบคายจนเหลือที่ดิฉันจะทนทานได้ดิฉันจะเจ็บจะจำไว้จนวันตายวิถีชีวิตของเราไม่มีวันจะมาบรรจบกันได้อีกแล้วล่ะค่ะดิฉันจะไปให้พ้นจากที่นี่แต่ไม่ใช่เวลานี้พูนทวีต่อทันทีคุณต้องไม่ไปจากผมในขณะที่คุณมีใจระส่ำระสายและปราศจากจุดหมายใดๆในชีวิตผมจะไม่ยอมให้คุณจากไปไหนในเวลานี้อย่างแน่นอนคุณจะต้องพักอยู่ที่นี่ก่อนสักระยะหนึ่งบางทีคุณอาจจะได้รับข่าวได้รับเรื่องราวที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนมันจะทำให้คุณนึกประหลาดใจจนอาจจะเปลี่ยนความคิดเสียได้ ความคิดของดิฉันไม่มีวันเปลี่ยนอีกแล้วค่ะ แต่เวลาเนิ่นนานไปคุณอาจจะมีความรู้สึกต่อทุกสิ่งทุกอย่างเบาบางลงเวลาสมองแจ่มใสขึ้นคุณอาจจะมองเห็นแนวทางที่จะดำเนินชีวิตต่อไปแม้จะโดดเดี่ยวก็ยังมีหลักมีความเข้มแข็งอยู่บ้างผมจะได้เป็นห่วงคุณน้อยลงคุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นคุณปัดจะไม่มารบกวนคุณถึงที่นี่อย่างแน่นอนผมเองจะคุ้มครองคุณให้ปลอดภัยเรื่องร้ายแรงที่สุดขอให้เชื่อเถิดว่ามันจะจบสิ้นลงแค่นี้เท่านั้นผมไม่ยอมให้คุณไปในเวลานี้เวลาที่คุณบอบช้ำอย่างนี้เพราะมันอาจจะจูงใจให้คุณหมดอาลัยในชีวิตก็ได้อยู่เถอะแล้วคุณจะเห็นเองว่าชีวิตของคุณนั้นมีค่า ดิฉัน นี่พูนทวีพี่ชายของคุณขอร้องนะครับ รจนาไฉนมองสบตาเขาแน่นิ่งเขามองเห็นแต่ความเด็ดเดี่ยวจริงจังและปรารถนาดีอย่างยิ่งแฝงอยู่ในแววตาคู่นั้น เธอจำนนกราบเขาอย่างงามที่เข่า